ชอบดูดค่ะ
กินกับผู้ชาย อย่างนี้เลย
ไม่ไม่มันต้องถือหลับตาเองหลับเลย
รับ
ก็อากาศเมืองไทยมันช่างร้อนได้ใจ ไปไหนมาไหนใครๆเลยต้องดู ที่ฮอตฮิตที่สุดคงต้องยกให้กับน้ำอัดลมสีดำที่มีให้เลือกกันหลายยี่ห้อ หลายคนไม่ติดดื่มได้หมด แต่บางคนดื่มทั้งทีต้องขอเลือกซะหน่อย เพราะถูกจริตกับรสชาติและความซ่าที่แตกต่างเหมือนกัน ว่าแต่ดูดกันบ่อยปะ
บ่อยมากแล้วก็กินตลอดเลยครับ
นานๆกินที
กินบ่อยกินทุกวัน
กินวันละขวด
กินบ่อยนะคะ
ปกติไม่ค่อยกินเท่าไหร่มันซ่าไม่ชอบ
กินประจำนะครับ
สามขวดสี่ขวด กินแทนน้ำเปล่า
วันละสองขวด
สามถึงสี่วันในอาทิตย์นี้ครับ
ชอบดูดค่ะ
ชอบดูดใส่ถุงแล้วก็ดูด
ผมชอบดูดมากกว่า กระดกมันเยอะไปผมชอบค่อยๆดูดแล้วค่อยๆกินมากกว่า
ชอบดูดค่ะ <laughs> ชอบดูดน้ำนะคะ
ชอบกระดกมากกว่าครับ กระดกมันให้ความรู้สึกแบบรสชาติอร่อยแซ่บซ่ามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ชอบดูดค่ะ มันแบบว่าสะอาดไง อนามัยกระดกแล้วแบบของเปื้อนอะไรอย่างงี้เลอะปาก
ชอบดูดครับลิ้มรสบรรยากาศลิ้มรสรสชาติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ชอบกระดกครับ เพราะว่าดูดมันหมดช้า
ผมชอบดูดมากกว่า
อย่างนี้เลย
เป็นพวกส้มตำมันจะได้ช่วยให้มันซูซ่ามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ก็ เกี่ยวแฟนด้วยแหละค่ะ
เอ่อส้มตำกินน้ำอัดลมเข้าไปแล้วมันแบบมัน fresh อ่ะ
กินกับขนมครับ ผมว่าอร่อยสุดนะ
กินกับโซจูครับ
ก็น่าจะกินกับคนรู้ใจอย่างเงี้ยครับ
อาหารตามสั่งไหม
กินกับผู้ชาย
น้ำอัดลมทำให้ผมชอบเลยครับ น้ำของเธอทำให้ผมชอบใจ
น้ำอะไร
น้ำใจครับพี่
ไม่ใช่แฟนต้าที่จะซ่าได้ทุกที่ แต่เราเป็นเป๊ปซี่เต็มที่ได้ทุกท่า
กินเป๊ปซี่มันกัดกระเพาะกินหนูดีกว่าเนาะกระซอกหัวใจ
ปกติดื่มเหล้าเป็นกลมๆ แต่แค่ผู้ชายมา กินน้ำอัดลมก็เมาแล้ว
แฟนต้าเป็นน้ำอัดลม แฟนผมเป็นคุณได้ไหมครับ
ชอบเป๊ปซี่ค่ะ เพราะว่าเป๊ปซี่ดีที่สุด <laughs> สำหรับโค้กหนูรู้สึกว่ามันซ่าไปนิดนึง เอสก็ดีค่ะ ก็ซ่า แต่ว่ามันเป็นหวานที่ยังไม่ค่อยถูกใจหนูเท่าไหร่
ชอบโค้กค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยหวาน ถ้าเป๊ปซี่มันจะออกหวานหน่อยๆ แต่ถ้าเอสอะโคตรหวานเลย
ชอบโค้กซีโร่เท่าที่กินรู้สึกว่าเป๊ปซี่มันหวานกว่าโค้ก
เป็นน้ำอัดลมผมกินได้หมดเลย ผมชอบหมดเลย
หนูชอบกินโค้กแล้วก็เป๊ปซี่ค่ะ เพราะว่ามันซ่าแล้วก็มันหวาน
ชอบโค้กครับ ผมรู้สึกว่าโค้กมันมีความพอดีทั้งความซ่าแล้วก็ความหวานนะครับเป๊ปซี่ส่วนตัวผมคิดว่ามันหวานแหลมนิดหนึ่งครับ
ชอบเป๊ปซี่ครับ โค้กมันหวานไปครับ เอสก็ไม่ค่อยหวานครับ แต่ว่าซ่ามากกว่า
ชอบกินโค้กค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอร่อยสุดมันซ่าสุดอะไรเงี้ย
ชอบโค้กมากกว่าครับ เพราะว่าโค้กมันให้ความรู้สึกแบบซ่ามากกว่าเป๊ปซี่กับเอสครับ
เอส โค้กเป๊ปซี่ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> แจกร้อยเล่นล้านค่ะ
โค้กเป๊ปซี่เอสป่ะคะไม่ถูกเป็นเป๊ปซี่ก่อนใช่ไหม หรือว่าอะไรก่อน เออน่ะ งงเป๊ปซี่กับโค้ก
คิดว่าน่าจะเป็นเอสโค้กแล้วก็เป๊ปซี่
ไปเลย
ไม่มันต้องถือหลับตาเองหลับเลย
รับ รอรออยู่ไหนครับ โค้กเอสแล้วก็เป๊ปซี่ครับ <laughs> อ่าผิดสลับหมดเลยเหรอ แจกร้อยเล่นล้านครับ
อ้าวเอาลืมตาด้วยลืมตา
อันแรก เอส อันที่สองโค้ก อันที่สามเป๊ปซี่
แจกร้อยเล่นล้าน
กระป๋องแรกเป็นโค้กสองผมให้เป็นเป๊ปซี่ครับสามเป็นเอส ผิดเลยใช่ไหมแจกร้อยเล่นล้าน
เอสเป๊ปซี่โค้กครับ ซื้อน้ำอัดลมต่อ
โค้กครับ
อันที่สอง
เป็นเป๊ปซี่ครับ
อันที่สาม
อันที่สามน่าจะเป็นเอสครับ เพราะว่าโค้กอันที่สองแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ผมมันสับสนระหว่างเป๊ปซี่กับโค้กเพราะว่าผมเพิ่งไปกิน เค เอฟ ซี มาแล้วเขาไม่มีโค้กครับ แจกร้อยเล่นล้าน
กินสโมก อันแรกเหรอ ไม่เอสก็เป๊ปซี่อ่ะ เป๊ปซี่ เอสโค้ก หรือว่าโค้กอันแรกเหรอ อ่า
A few moments later.
เป๊ปซี่โค้กแล้วก็เอส หิวข้าวมากไปซื้อข้าวกินค่ะตอนเนี้ย
พอไหมร้อยหนึ่ง
ไม่พอได้ขออีกได้ไหม
อ่ะพอพอพอ
<laughs> แจกร้อยเล่นล้านค่ะ
ยินดีกับผู้ชนะเลิศด้วยนะคะที่คว้าเงินร้อยไปได้ เจอกันใหม่แจกร้อยได้ล้านครั้งหน้า ท่านชัชชาติก็มานะจ๊ะ
มาถ่ายรายการอะไรกันเนี่ย
แจกร้อยเล่นล้านค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า แจกร้อยเล่นล้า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 น